ดูเขาพายเรือโด
พายเรือ
พายเรือเป็นไหมโดโดลงไหม
ลง
กลัวไหม
เข้า
กลัวไหม กลัวกลัวเขาลงเรือไหม ไอ้โอ้ยน่าทานมากเลยอ่ะเขาเสิร์ฟมาบน ถาดไม้ใช่ไหมคุณเป็นไม้เนาะ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ช่องโดโด้พาเที่ยวพ่อลูกเที่ยวกินตามสบายครับโด
เราพาเที่ยวไปกินตามสบายครับ สวัสดีครับ
หันมาสบตา เอฟซีก่อน
สุขหัน จักจีก่อน
สบตา เอฟ ซี ก่อน สวัสดียัง
สวัสดีครับ
อ้าวครับ
สวัสดีค่ะ
มาดูข้างหลังครูตา
สวัสดีค่ะ
อ่านะวันนี้พาน้องหนูแหม่มไปด้วย
นะ
วันนี้จะพาไปฉลองนะ ฉลองอะไรดีฉลองตกงาน พาไปฉลองตกงานครับ
พร้อมพร้อมทั้ง
เดินทางก็ต้องเดินทางครับ
น่ารักน้ำใจ
สอนออนไลน์ก็ต้องสอน
กะไรนะ
โดคุณแม่ทำอะไรอ่ะ
สอนออนไลน์
อ่า
ดูสิ
อ่ะใครจะเริ่มก่อนคะ
ดูคุณแม่สอนออนไลน์สิ ดูคุณแม่สอนออนไลน์
ครูให้อิสระค่ะ ใครจะเริ่มก่อน เต้เต้ได้ไหม นายก็ได้นาย
ตกลง ติดใจบรรยากาศของอัมพวาครับ อัมพวาสมุทรสงครามนะครับ
สงคราม
คลิปก่อนหน้านี้มีหลุดคำว่าสมุทรสาครไปก็ขอบพระคุณ
สาคร
เอฟ ซี ที่ทักท้วงเข้ามา
อัมพวา
เดี๋ยวเราจะ ไปหาบรรยากาศริมแม่น้ำแม่กลอง
ลองนั้นครับ
ฉลองคนตกงานอีกครั้งหนึ่งครับ
อะไรอะไร
อะไรนะอ่านว่า
อะไร
อ่านสิ
โน่นน่ะจะโดนซ้าย
โน่นมองนิ้วพ่อหน่อย
ตลาดเลย
ตลาดนัดอัมพวา
อืม
เอา
อืมร้องไป
เขาชนะชนะอาลอยอย่างนั้น
ก็เหมือนเดิมครับบรรยากาศ
ก็ได้อย่างนั้นนอเดนาไม่
เข้ามาในไร่ในสวนนะฮะนี่
สวน
เราจะมาที่นี่ครับ
เรา มันแค่หิมห้อย นอลิแตนหมดละสู้ไหว เรา เป็นหนึ่งตะวันบนฟ้าไกลที่เธอมั่นใจ ให้เขาเป็นคนสำคัญ
อืม บรรยากาศสวนมะพร้าวอีกแล้วครับท่าน
รู้ทั้งรู้ว่าสู้ไม่ไหว
ทั้งมะพร้าวทั้งกล้วย และแถมมีคนร้องเพลงให้ฟัง
ก็พาในใจตัวยังแต่ฟัน
จอดรถนอนเลยดีไหมเนี่ย
วันที่ฟ้าได้แต่หนึ่งดวงตะวัน จะให้ดานนอเด
หิ่งห้อยอย่างฉัน
นั่น ที่คอยอย่างช้านนดีกว่ามา เดดดดดดดอ่า อ่าอ่าดดดอ่าอ่าอ่าดดดอ่าอ่าอืม อ่า อ่าอ่าอ่า
มะพร้าวพันธุ์มะพร้าวน้ำหอมเอาไปปลูกไหม
อืม อ่าอ่า เรา มันแค่หิมห้อย นอลิแตนหมดลาสู้ไหว เรา เป็นหนึ่งตะวันบนฟ้าไกลที่เธอมั่นใจ ให้เขาเป็นคนสำคัญ รู้ทั้งรู้ว่าสู้ไม่ไหว เออแต่ภายในใจก็ยังแต่ฝัน วันที่ฟ้าลายแดงหนึ่งดวงตะวัน เธออาจจะหันนอเดนามา
เธออาจจะหันมามอง
นะไม่ วันที่ฟ้าลายแดงหนึ่งดวงตะวันได้ได้ได้ หอยอย่างฉันคนดีกว่าไม่ เออเออ
จบแล้วถึงพอดีเอาข้างหลังหลับหรือยัง
แล้ว นะ
ปรบมือเป็นกำลังใจให้นักร้องของเราหน่อย
นี่นะ
นี่ครับ
หนุ่มนะหรอ
มาแล้วมันจะ เข้ามาก็เงียบๆนะไม่รู้ข้างในคนจะเยอะหรือเปล่าแล้วที่นี่เขาก็ ดังพอสมควรนะฮะ
ใจ คนเดียว
เอามาดู
อยาก
แต่ว่าวันนี้ไม่ได้มาพักค้างคืนนะครับเพื่อนๆครับ เรามารับประทานอาหารกันเท่านั้นเองเดี๋ยวผ่านจุดคัดกรองเขาก่อนครับ
คุณลูกค้าคุณลูกค้าติดต่ออะไร
สวัสดีครับมาทาน
คน
ครับ
อาหารมาทานอาหาร
นั้น
มาทานอาหารนะครับ
มาทานอาหาร
ฮะเมื่อกี้โทรมาเขาบอกว่าฝนตกก็เลยไม่ได้ไม่ได้จองริมน้ำไม่รู้ยังไง
เดี๋ยว ครับ โอเคครับ ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวลูกค้าก็เข้ามาลูกค้าก็สามารถดูสถานที่ได้ที่รีสอร์ทเรามีห้องพักนะครับเรียน
อ่า
ต่อห้องพระ
เชิญได้ด้านในอ่าเผื่อลูกค้าไม่อยากกลับไง
อ๋อห้องพักไปทางนู้นใช่ไหมฮะ
นั้น
อยากจะพักรีสอร์ทก็พักได้ บ้านท่อก็มีบ้านฮอบบิทก็มี
โอ้ ที่นี่สุดยอดเลยนะ
ครับผม
ด่านหน้านี่ประชาสัมพันธ์ไปในตัว
ครับเพราะเราเพราะว่าพวกผมก็ ประชาสัมพันธ์ไปในตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวทานข้าวก่อนแล้วกัน
ได้ครับ
หอย
ครับ
เดี๋ยวเชิญด้านนี้ฮะ
ครับครับขอบคุณครับ
สามท่านนะ
อย่างฉัน
สี่ฮะสี่สี่สี่ครับ
ครับ
หอย
เชิญครับ
มาครับ
ด้านในเลย
อ๋อบ้านพักอยู่ทางนู้น
นู่นครับนู่นมีขายของด้วยบูติกด้วย
ครับ อ๋อ
อย่าลืมว่ามีบ่อออนเซ็นนะครับโปรโมชั่น
เข้าไปดูได้ไหม
อ่าเดี๋ยวทานข้าวก่อนเสร็จแล้วเดี๋ยวลูกค้าเดินไปด้านด้านริมน้ำเลย
อ๋อเดินลับไปดูทางนู้นได้ครับขอบคุณครับ
ครับ ใช่ลองดูทางนู้นได้ครับ ครับ
ก็รถเยอะพอสมควรนะเนี่ย
นี่ครับก็กำลังปลูกต้นมงต้นไม้
จอดได้เลยเนาะ
เดี๋ยวจอด จอดจอดจอดตรงนี้ก็ได้ครับ
ครับครับโอเคครับเดี๋ยวจอดรถก่อนครับมา มาดูกันครับ พอดีฝนหายพอดีเลยเมื่อกี้มาฝนตกพรำๆบรรยากาศดีมาก ผมชอบมากเลยต้นไม้เขียวๆว่าไง <laughs> อ่ะเดินนำไปเลย นะครับ นี่ครับ นี่ บรรยากาศอุโมงค์ต้นไม้ฮะ อ่ามา ตรวจ ฝนตกเนอะได้นั่งริมน้ำไหมครับไม่ได้ หาหาที่ที่แบบเว้นระยะห่าง ครับ
เราไม่อยากนั่ง
ห้อย อ่าลองดูลองเข้าไปดูออกมาในวันที่ฝนตก บรรยากาศด้านหน้า ก็ก็เลยอดนั่งข้างนอกฮะนี่ก็ยังมีพรำๆอยู่หน่อยๆเพื่อนๆครับ แต่ก็เย็นดี แต่ก็โชคดีครับวันนี้เป็นวันธรรมดา คนไม่เยอะคนไม่เยอะ เนอะ <laughs> บรรยากาศข้างนอกเขาดีมากเลยจริงๆเนี่ยถ้าไม่ ไม่ไม่ฝนไม่ตก หรือว่ามันแห้งพอสมควรเนี่ย อ๋อนี่ก็ของเราใช่ไหมฮะอ๋อมาทานมาทานอาหารเฉยๆก็ก็ลงเรือได้ไหม
ลงเรือ
อ๋อถ้าพายเป็น <laughs> ดีแล้วดีแล้วงั้นถามน้องเลยตอนนี้ผมอยู่ที่ บ้าเอ่อ
อัมพวานะฮะ
เอ่อดำเนินพวา
ดำเนินพวานะฮะ
แต่ในตรงนี้เป็นส่วนของร้านอาหารใช่ไหมฮะ
ร้านอาหารนะฮะ
โอ้ตรงนี้เราอยู่อยู่ตรงไหนฮะผมผมอาจจะเดี๋ยวบอกไม่ถูกถ้าเขาจะมากัน
ไออยู่ไอ บางเรียกว่าไม่แต่บางอำเภอบางคนที
อำเภอ บางคนที
สงครามครับ
บางคนทีสมุทรสงคราม
ใช่ครับ ครับผม
แต่ว่าที่เอ่อก็ไม่ใช่อัมพวาซะทีเดียว
ใช่ครับ
ใช่ไหม
คือเราอยู่ส่วนกลางนะฮะ อยู่ส่วนกลางระหว่างกลางอัมพวาไปทางโน้นฮะ
ระหว่าง อ่า
ถ้าไปดำเนินไปทางนี้นะฮะ
แต่เนี้ยคือแม่น้ำแม่กลองเหมือนกัน
อันนี้คือเขาเรียกว่าคอมครับคอมบันนอยครับ
อ๋อไม่ใช่แม่น้ำแม่กลองใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ
เราอยู่ส่วนกลางก็เลยชื่อว่าเอ่อดำเนินพวานะฮะ
อ๋อดำเนินพวา
ครับผม
คือเมื่อเมื่อวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาผมพักอยู่อีกที่หนึ่ง
อ่า
มันอยู่ริมแม่น้ำแม่กลอง แปลว่าแปลว่าไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่แม่น้ำแม่กลองอ๋อนี่เรามาถึงอำเภอบางคนทีแล้ว
ไม่ใช่แม่น้ำ บางคนทีครับ
มาดูกันครับนี่สายน้ำ
มาดู
<laughs> โดยืนตรงนี้ นี่ฮะแล้วก็พายเรือเล่นกันได้ฮะอืม อืม นี่คนที่พักกันที่นี่ก็ นี่ก็เป็นบรรยากาศที่เงียบสงบดีครับ อืม อันนี้อาจจะไม่ได้พักที่นี่นะฮะเพราะว่า วันนี้เป็นวัน อังคารนะเป็นวันอังคาร วันอังคารโดดูเขาพายเรือโด
พายเรือ
พายเรือเป็นไหมโดโดลงไหม
ลง
กลัวไหม
เข้า
กลัวไหม กลัวกลัวเขาลงเรือไหม โอ้ไม่ใช่คนไทยอ่ะได้ยิน ได้ยินเสียง พูดคุยไม่ใช่ภาษาไทย
ขี้
อืม <laughs> เป็นชาวต่างชาตินะฮะ อืม ไม่ใช่แม่น้ำแม่กลองคุณ
เรานั่งตรงนี้ก็ได้นะข้างนอกอ่ะ
ก็ ถามเขาสิ ถามเขาว่าอ่า
ให้พี่
เอาที่มา
ให้พี่สินค้า
เออ บอกน้องเขาบอกนั่งตรงนี้ อ่ะ มา งั้นเรามานั่งตรงนี้กัน เดี๋ยวเรามาดู อ่า งั้นเรานั่งตรงนี้ แต่เดี๋ยว พาไปเดินดูบรรยากาศในห้องก่อน อ่ะ เดี๋ยวครูตั๊กจะนั่งตรงนี้ใช่ไหม
เออนั่งตรงนี้เพราะว่าไม่อยากนั่งข้างใน
โอเคนั่งตรงนี้ เออ เราเว้นระยะห่าง แต่ข้างในก็มีแค่สองโต๊ะ แต่เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูบรรยากาศด้านในฮะ ดูด้านนอกแล้ว เดินมาดูตรงนี้ ตรงนี้จะเรียกว่าอะไรล่ะ เป็น เคาน์เตอร์เหรอ จะเรียกว่าอะไร เป็นเคาน์เตอร์ เป็นบาร์ หรือเป็นจุดอะไรยังไงฮะ เป็นจุดต้อนรับ <laughs> เหมือนกับเป็นคาเฟ่เนาะ ตรงนี้เป็นร้านกาแฟ สั่งกาแฟกลับบ้านได้ เดี๋ยวขากลับจะสั่งกาแฟตรงนี้แหละ นี่ฮะ มีกาแฟ มีอะไรทานบ้างครับ มีกาแฟ ไอศครีม
ไอศครีมมีค่ะ กาแฟมีค่ะของหวานก็มี
ครับ อ่า มีของหวาน มีอะไรต่างๆนะฮะ ก็สั่งได้ เอ่อ เมนู เมนู เอ่อ ที่ ให้ลองคืออะไรครับเนี่ย ขนม
ใช่ไหมคะ
ฮะ
ขนมหวานเราจะมีเป็นแพนเค้กวาฟเฟิลค่ะ แล้วก็ fruit toast ค่ะ แล้วก็โรตีกรอบค่ะ
อ่า อ๋อ อ่า เดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้ว เดี๋ยวสั่งนี่ นี่ ที่ที่เห็นนี่เลยใช่ไหมฮะ ผมชอบทานวัฟเฟิล เดี๋ยว เดี๋ยวไปสั่งที่โต๊ะเนาะ เออ ขอบคุณน้องมากครับ รักนั่งข้างนอก แต่เดี๋ยวมาแล้ว พาเพื่อนๆไปดูบรรยากาศด้านในครับ ตรงนี้ห้องน้ำ เมื่อกี้พอมาถึงผมเข้าสะอาดสะอ้านพอสมควรเลยครับ ไม่ใช่พอสมควรสะอาดสะอ้านดีทีเดียวแหละ สะอาดดีทีเดียวแหละ แต่ว่าห้องน้ำคงไม่ไปถ่ายเพื่อนๆดูเนาะ นี่บรรยากาศด้านใน บรรยากาศด้านในของ เขามีเพลงนะฮะ เดี๋ยว แล้วก็มาทะลุตรงนี้ครับ นี่ ต้นไม้สวยสดงดงามมาก ครูตั๊กกับ น้องหนูแหม่มสั่งข้าวกินละ อ้อนฝนเริ่มลงเม็ดอีกแล้วครับ นี่ครับ บรรยากาศดีครับบรรยากาศดีทีเดียวถ้าฝนไม่ตกนั่งกันตรงนี้เนี่ย บรรยากาศดีทีเดียว ผมเลือกมา คือที่เนี่ยเป็นร้านดังพอสมควรในวันหยุดเนี่ยคนจะเยอะมาก ก็เลยเลือกที่จะมาวันนี้เพราะว่าเราอยากเว้นระยะห่าง ก็เลยมาในวันนี้ที่ว่าคาดว่าคนก็คงจะไม่มาก นะครับอืม คุณตั๊กสั่งอะไรไปบ้าง
สั่ง ปีกไก่ทอดน้ำปลาค่ะ
อ๋อ น้องน้องมีอะไรแนะนำครับช่วยแนะนำหน่อย
แล้วก็ซี่โครงหมูอบสับปะรดหนึ่งแล้วก็เป็ดล่อนหนึ่งแล้วก็สปาเกตตี้ขี้เมาทะเลหนึ่งแล้วก็ต้มยำทะเลน้ำข้นหนึ่งแล้วก็ข้าวเปล่าสองนะคะ
ครับโอเคมาแล้วครับ อาหารของดำเนินพวาที่เราสั่งไป โดหิวข้าวยัง มามาดูกัน ไหน
ส่งมาหรือยัง
นี่ อันนี้ครูตั๊กสั่งอะไรไปครับ
อันนี้ปีกไก่ทอดน้ำปลา
ปีกไก่ทอดน้ำปลาเอายกโชว์ที่ถอดแมสแล้ว เผื่อจะเป็นภาพหน้า
อ่ามา
พี่โดครับ
ปก อ่ายกโชว์ยกโชว์ แต่อันนี้พี่เป็นเมนูโปรดของพี่โดโด้ใช่ไหม
เป็นของขวด เอาแน่ดีกว่าเนี่ย
อืม นี่ครับ อ่า ต่อมา
มา
อีกอย่างอันนี้อะไรคุณตั๊กสั่งอะไรไปโอ้ยน่าทานมากเลยอ่ะ
ต่อไป
เขาเสิร์ฟมาบน ถาดไม้ใช่ไหมคุณเป็นไม้เนาะเป็นไม้สวยงาม มาละอันนี้ของพี่โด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 หยิบเลยโดหยิบเลย
นะ เลย
เอาโดเอาอันนี้เอาอันนี้มา
อ่า
นั้น
โดโดยกให้พ่อดูสิยกโชว์โดหันมาหันมาทางนี้
พอดูดิ ขนาดนี้
หันมาทางนี้อ่ะยกยก
ใช่ ยกขา
ยกจานยกจาน
ถัดมา จาน
หันหน้าไปทางนั้น
หันมาทางนี้นี่ครับ
ขนาดนี้นี่ครับ
นี่ครับเชฟโด
ชิโร่ครับ
เชฟโดจะกินอะไรเขาเรียกว่าอะไรเนี่ย
ผัดปาตีขี้เมากุ้ง
กุ้งอือหือ อ่า
อันนี้คือแนะนำที่นี่นะครับ
โอ้โหเต็มเต็ม
คือเป็ดร่อนนะฮะ
อ่าช่วยช่วยแนะนำหน่อยครับช่วยแนะนำหน่อยอันนี้ได้มีห่อกลับแน่เลยเนี่ย <laughs> อันนี้คือเมนู
เมนูคือเป็ดร่อนนะฮะเป็ดทั้งตัวนะครับ
เป็ดร่อน คือถ้ามาที่นี่
คือก็มีแนะนำ
ควรควรจะ
ควรจะสั่ง
ควรจะสั่งนะควรจะสั่งท้าให้ชิมท้าให้ลองเนาะ
ครับผม ครับ ได้ให้ลองนะฮะ
อ่ามาเลยครับเดี๋ยวทานกันเต็มๆขอบพระคุณมากที่แนะนำครับ
อร่อยแน่นอนนะฮะ
น้องหนูแหม่ม ยกเป็ด <laughs> วันนี้คือเมนูที่เราฉลองให้น้องหนูแหม่มครับ ฉลองให้คนตกงาน ยกเป็ดอีกอีกหน่อยอีกหน่อย
ไปเอาแป้งมาติด
กล้องยังไม่โฟกัสนี่นี่ครับเป็ดล่อนเป็ดทั้งตัวทอดกันทั้งตัวโอเค ครับ
อันนี้เขาปรับมาแล้ว
อ่าข้าวมาแล้วสองจาน
สองจานนะ
นี่ครับ อ่า นี่ครับบรรยากาศ เราอยู่ไร่ดูสวนตอน เอ่อใกล้ๆแดดร่มลมตกเนี่ยจะมีแมลงนิดหน่อยนะสวนผลไม้เขามีแมลงนิดหน่อยเขาเลยเนี่ยมีมีเฮลิคอปเตอร์ <laughs> ไม่ใช่เครื่องไล่เครื่องไล่แมลงนะฮะ เพราะว่าบรรยากาศในไร่ในสวนใช่ไหมครับ สวนผลไม้สวนก็จะต้องมีแมลง อันนี้แสดงว่าความเป็นธรรมชาติ <laughs> นี่ เอาเลย มาครับ เอฟ ซี ครับรับประทานด้วยกันครับ อีกเมนูหนึ่งครับนึกว่าหมด ตอนมานะหิวกันใช่ไหมเนี่ยสั่งกันขนาดนี้ สับปะรดอะไรผลไม้เหรอฮะ <laughs> ซี่โครง อ่าครูตั๊กกินไม่พูดไม่จาเลย
อร่อย
รายงานหน่อย น้ำพริก
อร่อยมาก
น้ำพริกอะไรอ่ะมันไม่เห็นเหมือนน้ำพริกกะปิบ้าน
ไม่ไม่ปลาทู
ไม่ใช่น้ำพริกกะปิอ๋อเป็นปลาทู
ไปตำ
อ๋อเหมือนกับปลาทูแล้วก็มาป่นอยู่ในนั้นน้ำพริกปลาทูไม่ใช่น้ำพริกกะปิ
ภาคอีสาน
กินกับคลุกข้าว
ภาคอีสานว่าเราปนปลาทูขึ้นมา
ป่นปลาทูใช่ไหมแหม่ม
จ้ะ
อืม แหม่มชอบอะไรกินอะไรไปแล้วมั่งบอก เอฟซี
ค่ะแต่ต้มยำค่ะ
หน่อย
ของชอบ
ของชอบชอบต้มยำ นี่เป็ดยังไม่มีใครกินเลยนะเนี่ยอ่ะมา ทดลอง ผมจะ ทำยังไงดีล่ะ กรอบอ่ะ เอาเอาอันนี้ลงมา เดี๋ยวมันจะหกซะก่อน อืม โอ้
พี่เปียเอาข้าวไหมคะ
ไม่เอาครับ เหมือนกับว่าเขาทอด เขาทอดทั้งตัวนะลักษณะนะเอาลงไปทอดทั้งตัว มีฝานฝานแล้วทอดทั้งตัว อันนี้ใช่ไหมอันอันอันนี้ของเขาใช่ไหม ใช่ป่ะอ๋อนี่เหมือนกับน้ำจิ้มไก่ แล้วมีอะไรอันนี้ซีฟู้ด เอาตรงหนังนะฮะหนังกรอบๆหนังกรอบๆอืม อืม
เอฟซีอร่อยมากค่ะ ปีกไก่ทอดน้ำปลาอร่อยมาก
อืม อืมคุณตั๊กสั่งไก่ไป
อร่อย
อันนี้มีเป็ด น้องแหม่มชอบกินตูดเป็ดไหม
ไม่ค่ะ
ไม่ชอบใช่ไหมอ่ะงั้นจบ เพราะว่า เมื่อก่อนเราอยู่สามคนเนี่ยจะมีผมคนเดียวกินตูดเป็ดนะ ตอนนี้หนูแหม่มไม่ชอบขออนุญาตใช้มือ จัดการกับตูดเป็ด เพราะว่าหนึ่งตัวมีเพียงอันเดียว <laughs> นี่ครับ เราได้มาแล้ว ตรง เขามีแบบเป็นน้ำจิ้มดำๆคืออันไหนอันนู้นใช่ไหมอ่า จริงๆแล้วมันต้องเป็นน้ำจิ้มแบบนี้ น้ำจิ้มเป็นเหมือนกับซีอิ๊วหวานซีอิ๊วดำๆอย่างเงี้ยครับ นี่
อร่อยไหมล่ะ
อืม
อร่อยนะ น้ำพริกอร่อยมากค่ะ
เนี่ยไม่ผิดหวังที่
ค่ะ
น้องหนุ่มแหม่มบอกว่า
มาไกล
อาปิยะขับขับรถมาอะไรเนี่ยขับมาชั่วโมงหนึ่งพาไปไหนเนี่ย <laughs> มา บอกพาแหม่มมาธุระแหม่มมาทำธุระกี่นาที สิบห้านาที นั่งรถแบบชวนมากินข้าวนั่งรถสักชั่วโมงกว่าพามานี่นี่ฮะ อืม แนะนำว่านำ กินกันเนี้ยอร่อยสุด
น้ำจิ้มสีดำมาก
น้ำจิ้มเป็นซีอิ๊ว
สีดำ
ซีอิ๊วดำหวานของเขาแต่เขาน่าจะผ่านการ ปรุงด้วยอ่ะไม่ใช่ซีอิ๊วดำ ที่แบบออกจากขวดมา
อืมอร่อย
อร่อย เดี๋ยวลองอันนี้ อบสับปะรดเหรอ นี่ครับ ซี่โครง เหมือนสตูอะเนาะ เหมือนเป็นสตูเนาะ เหมือนเป็นสตูหมูแต่อบในสับปะรด อืมหอมกลิ่นสับปะรดฮะ อืม กินกับข้าวอร่อยมั้ง
อร่อยนะรู้จัก
ต่อไปจะชิมต้มยำ อัฐบริขารของเขาเนี่ย หมายถึงถ้วยชามนะฮะ เป็นไม้หมดเลย เป็นไม้หมดเลยเนาะ
หัดทุกวันวะวันมันมี
แล้วก็ช้อนทองเหลือง
ที่ไหนมันหัดได้วะ
แบบโบราณ
แต่ต้มยำเขา
ฝนตก
ละมุนละมุนน่ะรสละมุนละมุนรสนัวนัว ไม่ไม่ได้เป็นรสแบบ
ไอ้หนุ่มบอกลานวัด
หรือว่ามันเป็นเป็นรสของคนทางนี้เนาะ
อย่าชนหมาใต้หาย
เมื่อวันเสาร์เรากินก็รสรสชาติของอาหารเขาก็จะ ไม่ไม่จี๊ดจ๊าดเหมือนอย่างอาหารอีสานใช่ไหมคุณเวลา อืมเป็นรสนัวนัวรสละมุนละมุน มีเปรี้ยวนำนั่นแหละ แต่ว่าไม่จี๊ดจ๊าดเหมือนแบบ ทางทางกรุงเทพอ่ะ อืม
พี่โดอร่อยไหม
ก็เท่ากับว่าเราได้กิน รสชาติของ ของท้องถิ่นเนาะ โด น่องเลยไหม
ไม่ครับ
เอาน่องน่องน่อง นี่เขาทอดทั้งตัวจริงๆนะ นี่ เท้าเป็ด เท้าเป็ดตีนเป็ดเขายังอยู่ครบถ้วนนะ นี่เอาไหมไหมอันนี้โด เอาน้ำจิ้มไก่ใช่ไหมเอาน้ำจิ้มไก่โดกิน กินกับน้ำจิ้มไก่ก็ได้
รสชาติคล้ายๆราดหน้า
ใช่
วันนี้นี่คือปิดร้านเลย
<laughs> จิ้มอันนี้
ถ้าเราไปจะไม่ปิดแล้ว ถ้าเราไปเราจะไม่ขาย มีนะของยังอยู่ไปดู ขายข้าว นั่งเป็นเพื่อนถึงอะไร ถึงวันนั้นอะนะ
ถ้าอันนี้หมดแล้วขอเขาเพิ่มนะอร่อย
เรียกตีสามนั่งกันไปได้ไงต่อ
มันแก้เลี่ยนได้อะ ได้เป็นคนรูปไหมยัง แต่งงานที่กรุงเทพ
ไปหายายเลยยายซื้อเป็ดมา
รอดูครูตั๊กใส่ชุดแต่งงานนะว่าจะเป็นยังไง
ต้องถามหน่อยเจ้าสาวสวยไหม
ชุดชุดที่ที่กุมภาวาก็มีนี่ใช่ไหม อืม บรรยากาศ พระอาทิตย์ใกล้ตกดินแล้วนะครับ เมื่อสักครู่นี้ ก็เขาปิดเสียงเพลงให้เราได้พูดคุยบรรยายอะไรกันไปต่างๆตอนนี้ ทางร้านเขาก็เปิดเสียงเพลงแล้วก็ อ่าเราก็เกรงใจเขาครับให้เขาได้ต้อนรับแขก แต่เราย้ายโต๊ะฮะย้ายโต๊ะมาอยู่ตรงมุมนี้ผมเห็นว่าบรรยากาศสวยสดงดงามยิ่งเขาเปิดไฟ ตอนใกล้ค่ำนี่บรรยากาศสวยงามมากครับ ก็สำหรับร้านดำเนินพวานี่ จริงๆแล้วเขาก็มีแขก หนาแน่นพอสมควรนะครับแต่วันนี้เป็นวันธรรมดา ก็เลย ไม่ ค่อยมีคนเท่าไหร่ก็ถูกใจเราเพราะว่าต้องการจะปลีกวิเวกไม่ต้องการไปในสถานที่ที่มีคนมากมายนักนะครับ ก็เลยมารับประทานของหวานก่อนกลับครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งให้เพื่อนๆชมบรรยากาศ ใกล้ค่ำนะครับ ลมพัดเย็นสบายฝนตกพรำๆนะฮะข้างหลังผมเนี่ยฝนตกนะครับ ก็เลยได้มานั่งกันตรงนี้ซึ่งก็บรรยากาศดีไปอีกแบบหนึ่งครับ แล้วก็วันนี้คงจะไม่ได้พาเพื่อนๆไป ดูห้องพัก ซึ่งก็นับว่าเป็นห้องพักที่สวยงาม ของที่นี่นะครับ เดี๋ยวเอาไว้โอกาสหน้า ก็จะ แวะพาเพื่อนๆมาเที่ยวที่นี่ใหม่ ครับบรรยากาศดีฮะเห็นต้นไม้สวยๆงามๆก็พาให้สดชื่นรื่นเริงดีครับ ครับชมบรรยากาศ ก่อนพบค่ำกันไปนะครับ ทานกันไปยาวๆนะครับ ก็บรรยากาศทางเดินเข้าครับ ไม่รู้เพื่อนๆเห็นหรือเปล่ามันมืดแล้ว อ่า ก็ อิ่มอร่อยกันเรียบร้อยแล้วครับ อ่า ที่จอดรถ เดินทางกลับแล้ว อืม เมื่อกี้ อยู่ในร้านก็ มีเสียงเพลงฮะ ก็เรียบร้อยครับ อิ่มอร่อยกันเป็นที่เรียบร้อย
โอ้โห
แต่เมื่อกี้นี้ไม่ได้พูดปิดคลิปและตอนรับประทานขนมก็ ไม่ได้คุยอะไรกับ เอฟ ซี เพราะว่า
วาง
เขาเปิดเสียงเพลงฮะก็เกรงใจเขา
วางแผ น โอ้ยน้อง
เขาก็มีปิดให้เราช่วงหนึ่ง ให้ได้พูดคุยกันก็ดีครับบริการดีมาก
วาง
โดยเฉพาะพี่รปภ เมื่อกี้เดินมาตอนเข้ามาเขาเห็นโดโด้แอบไปกดติดตามเรียบร้อยแล้ว
วางแผน วางแผน
แอบไปกดติดตามมาเรียบร้อยแล้วก็ ออกมาก็ทักทาย
โดโด้คุณตั๊ก
ครับ ทักทายโดโด้ทักทายครูตั๊ก
นม
นี่ครับ
นม
นี่ อ่ะเดี๋ยวให้ดู
มาก
นี่นี่ครับนี่ครับนี่ได้ได้ได้
ครับผมสวัสดีครับ
เอฟ ซี ใหม่
ครับผม
คุณคุณอะไรนะคุณวีรวัฒน์
ครับผมชื่อวีรวัฒน์ครับผม
ครับผมขอบพระคุณมากที่กดติดตามครับคัรับสวัสดี
ฝากไว้ด้วยนะครับ คร บสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
โอกาสหน้าเชิญใหม่ครับ
<laughs> เดี๋ยวโอกาสหน้ามาใหม่นะนี่ถ่าย
สวัสดีคุณครูด้วยนะครับสวัสดีครับ
ใช่ไหมครับ
ถ่ายแล้วหน้า
เราจะหน้าดูครับ
ครับ
หน้ามืดไปหน่อยนะออกมากลางคืนแล้ว
ครับไม่เป็นไรครับผม
ครับ
ครับ
สวัสดีครับ
นี่ครับดูบรรยากาศ ทางเข้าทางออกของเขาทางนี้
นั่นน่ะ
ติดโคมไฟระยิบระยับสวยงามครับ งั้นคลิปนี้ก็คง เท่านี้นะครับเพื่อนๆครับ คงจะ กลับบ้านกันด้วยความสวัสดิภาพฝนตกพรำๆตลอดทางบรรยากาศเย็นครูตั๊กสั่งปิดแอร์ข้างหลังละ อ่าสวัสดีครับก่อนครูตั๊ก
ค่ะ
ครับ เจโด
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีนะครับเจอกันคลิปต่อไปครับ